ช่วยนับหน่อยตอนนี้มีเครื่องจักรกลเท่าไหร่ คอหวยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผม นับให้ก็ได้ครับ 1 2 3 4 5 6 7ที่ทำการอยู่ณขณะนี้ 13 ครับท่านผู้ชม แล้วก็ อยู่รอสับเปลี่ยนกันอีกจำนวนหนึ่ง ศาลายามีเคสไฟไหม้เหรอฮะ ไม่แน่ใจเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องลองเข้าไปดู ในช่องทาง นคร45ก็น่าจะพอทราบ ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไร เจ้าหน้าที่เนี่ยระดมใช้เครื่องจักรกลหนักในการรื้อถอนซากอาคารในทุกๆโซนครับ โดยเฉพาะการนำซากอาคารจากโซน B และโซน C ออกมา รวมถึงการลดระดับความสูง ของซากอาคาร โดยการนำรถ SK 1000 เข้าไปทำการ ตัก รื้อถอน พื้นอาคารที่ทรุดตัวทับกัน มีการฉีดพ่น น้ำเพื่อทำการดักจับฝุ่นควัน ระหว่างนี้นะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็สังเกตการรื้อถอน โดยรอบเพื่อที่จะ หาเบาะแส สำหรับผู้ที่ยังคงติดค้างอยู่ ซึ่งณขณะนี้ จำนวนผู้ประสบภัยทั้งสิ้น 103 ราย มารายงานตัว 1 ราย บาดเจ็บ 9 ราย ไม่พบสัญญาณชีพตอนนี้ 56 ราย และอยู่ระหว่างการค้นหาอีก 38 รายครับ แต่เมื่อช่วง 15 นาฬิกาเศษ ก็พบ ผู้ติดค้างเพิ่มเป็นเคสสีดำแล้วก็ช่วง 16 นาฬิกาเศษก็พบอีกหนึ่งรายเคสสีดำในโซน C เช่นเดียวกันครับ ในช่วงนี้พบแต่โซน C ครับท่านผู้ชมก็คือตำแหน่งเดิม คือบันไดหนีไฟครับท่านผู้ชม ก็คาดการณ์ว่าระหว่างที่คนงานนั้นน่ะ หลบหนีระหว่างที่อาคารนั้น มีอาการสั่นจากแผ่นดินไหว ก็พากันวิ่งหนีไปยัง บันไดหนีไฟ แล้วบันไดหนีไฟนั้นเองที่ถล่ม ลงมาทับ คนงานครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จะขอท่านทั้งหลายมากไปหรือไม่ถ้าหากว่าจะกด แชร์กันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะให้ผู้คนได้ร่วม รับชม ส่งแรงใจ และก็ติดตามสถานการณ์นี้ไปพร้อมกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวอีกสักพักเราจะลงไปที่เดิมแต่ว่าที่เดิมเนี่ยครับท่านผู้ชม มันจะมีไฟค่อนข้างที่จะเจิดจรัสทีเดียวสปอตไลท์ที่ จ้าหูตาแตก ไม่แน่ใจว่ามันจะมีตำแหน่งไหนได้บ้าง แต่ตำแหน่งนี้ก็สบายตาดีนะครับท่านผู้ชม แชร์ทุกวันขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เราพยายามจะหลีกเลี่ยง การใช้คำที่ดู อาจจะทำให้บรรดา ญาติครับ ที่อาจจะต้องอาศัยเวลาในการ ทำใจ รวมไปถึงการให้เกียรติ แก่บรรดาผู้ ติดค้าง ต่างๆที่ยังคงอยู่ระหว่างการ ค้นหาหรือผู้ที่ถูกนำออกมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชิ้นส่วน หรือว่า ลักษณะต่างๆเราก็จะพยายามใช้คำที่เหมาะสมที่สุด ในการนำเสนอท่านผู้ชมครับ ในระดับการทำงานนะครับระบบณขณะนี้เนี่ย ด้านในสุดที่ท่านผู้ชมเห็นด้านซ้ายของ มุมภาพเนี่ย ก็คือโซน B และโซน C ด้านหลังอาคารที่ติดกับอาคารจอดรถ โซน B และโซน C ตอนนี้มีการทะลุ โพรง ถึง โซน C แล้วจาก B ไป C มีการทำโพรงเชื่อมกันเนี่ย10 เมตรเศษ แล้วก็ด้านบนก็มีการ ลำเลียง นำซากอาคารเนี่ยตักออกมายังโซนด้านหน้าซึ่งเป็นโซน A และโซน D เครื่องจักรกลที่อยู่บริเวณโซน A และโซน D ก็จะตัก เพื่อที่จะนำใส่ รถบรรทุก นี่คือระบบ ด้านใน ส่วนอีกระบบหนึ่งก็จะเป็น เครื่องจักรกลหนักในการ ขุดเจาะเพื่อที่จะรื้อถอนสร้างอาคาร จะใช้การเจาะและก็การตักเข้าเสริมครับ วันนี้ SK พัน คันสีชมพู ก็เปลี่ยนอุปกรณ์มือกล จากเดิมเนี่ยที่เป็น เจาะสลาย มาเป็นการตัก เพื่อทำการตักซากอาคาร ทั้งเป็นการรื้อถอนเองแล้วก็เป็นการสนับสนุน คันอื่นที่รื้อถอนออกมา ก็จะตักออกมาแล้วก็กองไว้ด้านหน้า แล้วก็ยังมีการฉีดพ่นละอองน้ำดักจับฝุ่น ต่างๆระหว่างนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่บนบริเวณอาคารจอดรถด้านข้าง คอยสังเกตการณ์ด้วย กล้องส่องทางไกล รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณภาคพื้นทำการสังเกตการณ์ ทั้งนี้เนี่ยก็จะมีโดรน ที่ติดอุปกรณ์กล้อง ที่ มีประสิทธิภาพสูง ในการสังเกตการณ์ ระหว่างการรื้อถอนครับอากาศท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแผน งานต่างๆณขณะนี้ครับ